คือตอนนี้นะครับฟรีไฟกำลังอัปเดตอยู่นี่ วันที่23 มีนาคม ใช่วันนี้แหละ จนถึง 2 ทุ่ม ใช่ ตั้งแต่ 11 โมงแสดงว่ามันไอ้นี่แล้ว ผมอยู่ rank Gold 2นะครับ Gold 2เออ Gold 2 Gold 2กับ Gold 1เอออยู่ Gold 2อะ หลังจากที่ผมอยู่บรอนซ์แบบบรอนซ์ 1เลยก็ไต่ rank จะมาถึง Gold 2เลย จะมีการอัปเดตระบบใหม่ใน วันที่ 23 มีนาคม วันนี้ 23 วันนี้เดือนอะไร มีนาคมใช่ใช่ เวลา 11 โมงถึง 2 ทุ่มนั่นเอง ก็จะประมาณนี้ สิ่งที่มาใหม่ก็จะมีอะไรนี้เลย ก็คือมันจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ คือมันจะเนี่ยตามเวลานี้เลยเดี๋ยวจะทำให้ดูนะ ตรงนี้เลยตรงนี้นะ ตรงนี้ เวลาแต่ตรงนี้ครับ 11 โมงจนมาถึง 2 ทุ่มก็ไม่นานเท่าไหร่ โอเคใครนอนต่อ แล้วก็คือมันแบบว่า มันจะเป็น ภารกิจในเกมครับภารกิจในเกม ความเสี่ยงสูง ต่อผลตอบแทนสูงครับนี่เป็นนี่ใหม่ ฮะ เป็นภารกิจในเกม อีกไม่นานฟรีไฟจะเปลี่ยนเป็นเกมอื่นแล้ว คือแต่ก่อนเนี่ยมันมีโหมดซอมบี้นะครับ แล้วก็อะไรเนี่ย World Setting Set First รอบ KS 14 พฤษภาคมรอบ 21 พฤษภาคม รอบ final อ๋อเป็นรอบ final ก็เขาน่าจะเริ่มพัฒนาเยอะ เขาก็จะ มีปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ปัดไปทางซ้ายเพื่อดูข้อมูลเพิ่มเติม ไปทางซ้าย ซ้ายอ่ะซ้าย นี่ อ๋อจะเป็นตรงนี้ก็ได้ครับ ฤดูกาลที่ 12 ก็จะมีทำการปรับทักษะตัวละครนะครับนี่เลย ปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟโลหะ8 เมตรความสามารถอะไรเนี่ยให้ทุกคน ดูเอาแล้วกันนะ ที่มันอ่านยากเนี่ยก็เพราะผมแบบปรับ DPI 640นะแค่นี้ก็พอแล้วสำหรับผม ระบบบิงใหม่ ฝันเป็นจริงรับตัวละครฟรีก็คือผมรับไปแล้วก็คือมันมีให้รับตัวละครอีกเหรอเอ้ยผมจะรับให้หมดเลยถ้ามันรับได้หมดนะ คือมันรับได้หมดแหละแต่ว่ามันน่าจะได้ตัวเดียว แต่ว่าถ้ามันรับได้ครบทุกตัวละคร ผมจะทำการปลดล็อก ผมจะปลดล็อกตัวนี้ก็เอา skill ทั้งหมดของตัวนั้นไปใส่ โอเค ที่ผมต้องไปเติมเงินนี่ก็ เก็บเงินในเกมฟรีไฟเงิน FF อะ เหรียญโทเค็นอะเหรียญฟรีไฟ แล้วก็พร้อมแล้ว ใน Battle Royale และ 4v4 อาวุธใหม่ G36 น่าจะเป็นอันที่มันมี2ประการนะ ใครเกิดเกม Free Fire เนี่ยมาตั้งแต่ปี 2011 ก็จะเกิดปี 2010 สร้างสังคมที่เกมน่าเล่น โอ้น่าเล่นอยู่นะเนี่ยเลยนะคือระบบพฤติกรรม ภารกิจในเกม เอาแล้วก็จะประมาณเท่านี้แหละก็สำหรับวันนี้เอ้ยยังไม่จบยังไม่จบโอเคเราจะตัดไปทางตรงสิ่งที่มาใหม่ไปดูใน Google Chrome กัน ที่มาใหม่เล็กน้อยนะครับที่มันว่าอัปเดต ความเริ่มและสภาพแวดล้อมในการเล่นเกมระบบเครดิตแนะนำให้ สะดวก แสดงเพื่อความสะดวกการมองเห็นผู้เล่น อะไรเนี่ยคือว่านะ การปรับปรุงสภาพแวดล้อมของการเล่นเกมระบบเครดิตระบบรายงานระบบรายงานแชท ดีขึ้น ปรับปรุง ระบบรายการ ประสิทธิภาพมากขึ้นและสามารถ ติดตามผลของรายงานได้มากขึ้นเรามุ่งมั่นที่จะรักษาสภาพแวดล้อมการเล่นที่ดีในฟรีไฟเราหวังว่าผู้เล่นทุกคนจะมีส่วนร่วมใน การ ให้สังคมการเล่นเกมนั้นดีเราเชื่อว่าไม่ควรมีคนต่อผู้ที่มี ทัศนคติเชิงลบในเกมดังนั้นเราจะ นำเสนอส่วนเสริมในเกมตอนนี้คุณสามารถรายงานผู้เล่นอื่นในหน้าประวัติการแข่งขันของคุณได้แล้ว ตอนนี้คุณสามารถรายงานผู้เล่น อื่นในกระดานคะแนนโหมด 4v4 เพิ่มเหตุผลใหม่ในการรายงานปรับปรุง กล่องจดหมาย ในเกมเรื่องของผลการรายงานและตอนนี้คุณสามารถติดตามผลได้แล้วระบบการรายงานแชทด้วยเสียงในเกม <coughs> ตอนนี้คุณสามารถ <coughs> รายงานแชทด้วยได้เสียงที่ไม่เหมาะสมได้แล้ว เราตระหนักถึงผู้เล่นที่มีทัศนคติเชิงลบที่ก่อไฟให้แก่เพื่อนร่วมทีมด้วยการพูดด้วยเสียงเพื่อนร่วมทีมจะทำอะไร ไม่ได้เท่านักนอกจากการ ปิดเสียงของผู้เล่นคนนั้นการรายงานแชทด้วยเสียงพร้อมให้บริการแล้วผู้ที่กระทำความผิดหลักเกณฑ์ของสังคมจะต้องเผชิญหน้ากับบทลงโทษโดยการบังคับปิดเสียงผู้ในเกมและถูกหักคะแนนโอ้โหอันนี้หนักมากนะ เพื่อป้องกันความเป็นส่วนตัวของการ ตรวจตับตรวจตับนะ ตรวจตับเมื่อกี้ พูดผิดด้วย ตรวจจับจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมีการรายงานส่งการรายงานเพิ่มคุณสมบัติใหม่ให้กับปุ่มปิดเสียงปัจจุบัน ซึ่งสามารถรายงานผู้เล่นเลือกได้ทันทีเมื่อตรวจถึงการล่วงละเมิดทางวาจา ผู้เล่นจะถูกบังคับให้ปิดเสียงพูดในเกม และถูกหักคะแนน เจอได้ในเกมตั้งแต่ 25 มีนาเวลา 10 โมง ระบบตัวละครใหม่ อ๋อ ระบบตัวละครใหม่ ระบบรูปแบบใหม่ ลิงก์ รับตัวละครฟรีได้เลย ผู้เล่นสามารถรับตัวละครฟรีจากหมู่ใดก็ได้ เนื่องจาก ตัวละครทักษะของพวกเขาได้กลายเป็นสำคัญในการเล่นเกมของเราและจึง ตระหนักถึงและถึงความสำคัญในตัวละครเขาถึงง่ายได้ง่ายขึ้น ตอนนี้ตัวละครทั้งหมดมีอยู่ให้ในการ ไลฟ์ หรือลิงก์ฟรีบอกลาจากการจ่ายเงินซื้อตัวละครได้เลยผู้เล่นสามารถเชื่อมโยงกับตัวละครได้หนึ่งตัวเท่านั้น มีกำจัด คะแนนลิงก์ที่ผู้เล่นสามารถรับได้ต่อวัน ผู้เล่นอาจเพิ่มความคืบหน้าลิงก์ด้วยเหรียญกำจัดต่อวัน ตัวละครทั้งหมดอาจจะอัปเดต แพทนี้รวมอยู่ในการลิงก์ หรือลิงก์วะลดราคาในการเพิ่มเลเวล <coughs> และปลดล็อกทักษะหากต้องการ ปลดล็อกตัวละครฟรีเท่า ตัวเก่าเรียบร้อย จะสามารถปลดล็อกตัวละครอื่นได้เรื่อยๆ ไม่จำกัดจำนวนลดชิ้นส่วนความทรงจำของตัวละครที่จำเป็นสำหรับการเพิ่มเลเวลดูในรูปแบบที่หนึ่งด้านล่างลดค่าใช้จ่ายในการ ปลดล็อกทักษะดูในรูปแบบที่สองด้านล่าง จำนวนชิ้นส่วนก่อนหลัง level up ก่อนอัปเดตหลังอัปเดต ก่อนอัปเดต500โอ้ ลดไปอยู่นะเยอะ โอเค อัพ skill shot 40 diamond 200เหรียญ หน่วยสิบร้อยพันหน่วยสิบร้อยพัน อ่ะ หน่วยสิบร้อยพันหน่วยสิบร้อยพันหมื่น หน่วยสิบร้อยพัน หน่วยสิบร้อยพันก็เท่าเดิม อ๋ออันนี้มันลดอันนี้มันลด อ๋ออันนี้ก็ลด อันนี้หน่วยสิบร้อยพัน หน่วยสิบร้อยพันหมื่นอ๋ออันนี้ก็ลดด้วย โอเคตัวละครผู้ชีวิต ผู้รอดชีวิตเลยขึ้นมาเคนตะ เคนตะเป็นผู้ที่มีโล่ของทีมลดความเสียหายและเคนตะมีตัวละครสำรองที่น่าเชื่อถือในทีมเมื่อเปิดใช้งานทักษะ Swordsman Work เขาจะวางปืนลงและสร้างเกราะป้องกันด้านหน้าเขา เพื่อนร่วมทีมที่อยู่ด้านหลังโล่เขาจะได้รับประโยชน์จากการลดความเสียหายส่วนลงเคนตะเป็นตัวละครแนวหน้าที่ยอดเยี่ยมและจะช่วยให้ทีมคุณฝ่าฟันสมรภูมิรบที่หนักหน่วงได้อย่างแน่นอนอย่าลืมเดินตามรอยเท้าเขาล่ะ เฮ้ยตัวนี้ดาเฮ้ยตัวนี้ดีนะเนี่ยดีมากเลย ผมจะตรงนี้ คือมันมีอยู่บอกแล้วไงต่อไปปรับปรุงปิดการใช้งานทักษะของศัตรูและขัดขวางจังหวะการนับถอยหลังโต้ตอบของพวกเขาเราปรับปรุงทักษะของ A1 A A A 20 อะไรวะ A124 A124 ใหม่โดยพลังอันยิ่งใหญ่แก่ความสามารถในการขัดจังหวะของเธอทักษะและการนับถอยหลังจะหยุดโดยโซนทักษะอันทรงพลังของเธอและศัตรูที่กำลังฮืออยู่ในไอวอลนั่นหรือเปล่ามาทำให้พวกเขาตกใจกัน ปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าระยะ8 เมตรที่จะปิดการใช้งานทักษะของศัตรูและหยุดการนับถอยหลังของโต้ตอบระยะเวลา โอ้เยอะอยู่นี่มันจะอะไรนี่ 4 ดาวอะไรเยอะอยู่ นิกิตาจะมีการเพิ่มเร็วรีโหลดในทุกประเภทปืนโดย SMG จะสร้างความเสียหายให้กับ นัดสุดท้ายประสิทธิภาพของนิกิตาไม่จำกัดประเภทปืนดังนั้นเลยจึงแน่ใจว่า จะทำให้ใหม่เนื่องจากเรายังเพิ่มความเสียหายของเธอหากใช้ SMG ทำให้6นัดสุดท้ายของเธอมีพลังวิเศษตัวแทนโดดเด่นและทำให้แน่ใจว่าไม่มีกระสุนไปเสียอย่างไร้ประโยชน์เฮ้ยน่าสนใจจะไปแล้วตัวละครสีนะตัวเนี้ย โอเคต่อไปนะครับ เฮ้ยมันเยอะมากเลยนะ มันเยอะมาก โอเคเดี๋ยวขอดู แอนิเมชันใหม่ออริคิวใครจะกล้าปฏิเสธเอฟเฟกต์ สุดคูล สำหรับ ACE ที่ยอดเยี่ยมกับคุณล่ะ โอ้ เอฟเฟกต์พิเศษเมื่อเก็บ ออริคินอุ้ยโคตรสวยอ่ะ อาวุธและการปรับสมดุลอาวุธใหม่ G36 เจอได้แล้วในเกม อุ้ย อันนี้ให้ท่านผู้ชมไปดูเอาเองนะไป ขนาดไฟล์ของเกมเล็กลงเห็นไหมเจ๋งขึ้นกว่าเดิมอ่ะเจ๋งขึ้นกว่าเดิมเนี่ยอย่างเจ๋งอ่ะ ก็เอาเป็นว่าให้ คนดูเนี่ยไปดูเอาแล้วกันนะครับมันจะมีในเกม Free Fire อยู่ให้ท่านผู้ชมถ้าใครยังไม่โหลดเนี่ยก็ไปโหลดมาเล่นดูนะแต่ต้องรอให้อัปเดตเสร็จก่อนนะส่วนใครที่ดาวน์โหลดแล้วเนี่ยก็อย่าลืมไปดูด้วยนะว่าเนื้อหามีอะไรบ้างให้อย่าลืมมาคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับก็ อย่าลืมคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ผมมีคำถามในประจำคลิปนี้นะครับถ้าผู้ชมได้ตัวละคร ทั้งสามนี้หรือตัวละครที่อัปเดตมาใหม่และเพิ่ม การทักษะรูปแบบการเล่นเนี่ยท่านผู้ชมจะทำอย่างไรท่านผู้ชมจะคิดเห็นอย่างไรก็ เอาเป็นว่าไม่ต้องมีคำถามแล้วกันก็ ระบบตัวละครใหม่เป็นยังไงบ้างอย่าลืมมาตอบใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับก็จะมีประมาณนี้ตอนนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับไปเยอะแล้วครับ